การสอบสัมภาษณ์ขอสัญชาติเกาหลี ง่ายกว่าการเรียน KIIP จริงไหม ตอนแรก ฉันเคยกลัวคำว่าสอบสัมภาษณ์ขอสัญชาติเกาหลีมากกว่าทุกอย่าง ฉันถือวีซ่า เอฟ หก วีซ่า Married Migrant Visa มาหลายปี และกำลังเตรียมตัวขอสัญชาติผ่านการสมรสกับคนเกาหลี หลายคนบอกว่า การเรียนและสอบโปรแกรม KIIP นั้นยากมาก ต้องเรียนยาว ต้องสอบหลายด่าน และใช้เวลาหลายเดือน พอได้ยินแบบนั้น ใจหนึ่งก็อยากเลือกสอบสัมภาษณ์เลย เพราะถ้าผ่านก็ไม่ต้องไปนั่งเรียน สี่ถึงห้า ขั้นของโปรแกรม KIIP ให้เหนื่อย KIIP กับการสัมภาษณ์ต่างกันอย่างไร KIIP ต้องเรียนภาษาเกาหลีและประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ระบบกฎหมายต่างๆ อย่างเป็นทางการ มีการทดสอบกลางและปลายหลักสูตร ถ้าไม่ผ่านต้องเรียนซ้ำ การสัมภาษณ์เป็นการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ ตรวจสอบความเข้าใจในภาษาเกาหลีขั้นพื้นฐาน ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับเกาหลี และความพร้อมที่จะเป็นพลเมืองเกาหลี วันสอบสัมภาษณ์จริง วันนั้น ฉันตื่นแต่เช้า เดินทางไปที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองด้วยหัวใจเต้นแรง พอเข้าไป เจ้าหน้าที่พูดเกาหลีแบบช้าและชัดเจน ไม่ได้ยากอย่างที่กลัวเลย คำถามที่เจอก็ประมาณนี้ด้านล่าง คุณมาเกาหลีเมื่อไหร่ คุณอาศัยอยู่ที่ไหน สามีภรรยาคุณทำงานอะไร รู้ไหมว่าเมืองหลวงของเกาหลีคือที่ไหน รู้ไหมว่าเกาหลีมีวันชาติตอนไหน รู้ไหมว่าประธานาธิบดีเกาหลีคือใคร ทั้งหมดเป็นคำถามพื้นฐานมาก ๆ ถ้าใครพูดเกาหลีได้ระดับสนทนาในชีวิตประจำวัน สอบสัมภาษณ์จะง่ายกว่าการเรียน KIIP มาก เพราะไม่ต้องนั่งเรียนยาวหลายเดือน แค่เตรียมความรู้รอบตัวเล็กน้อย และมั่นใจตอนตอบ เคล็ดลับที่ช่วยให้สัมภาษณ์ผ่านมี หนึ่ง. ฝึกพูดเกาหลีทุกวัน ไม่ต้องเก่งเหมือนเจ้าของภาษา แค่สื่อสารได้คล่องก็เพียงพอ สอง. รู้เรื่องทั่วไปของเกาหลี เมืองหลวง วันสำคัญ ประธานาธิบดี ชื่อจังหวัด สาม. เตรียมเอกสารให้ครบ สำเนาทะเบียนบ้าน ใบทะเบียนสมรส บัตรต่างดาว สี่. พูดด้วยความมั่นใจ เจ้าหน้าที่ไม่ได้จับผิด แต่ดูว่าเราปรับตัวและเข้าใจเกาหลีได้จริง หลังสอบสัมภาษณ์ ตอนออกจากห้องสัมภาษณ์ ฉันรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก ไม่ใช่เพราะเก่ง แต่เพราะมันไม่ได้ยากแบบที่หลายคนเล่ากัน การสัมภาษณ์เน้นความพร้อมมากกว่าความสมบูรณ์แบบ ต่างจาก KIIP ที่ต้องเรียนและสอบอย่างเป็นระบบ สรุป ถ้าใครพูดเกาหลีได้ในชีวิตประจำวัน การสัมภาษณ์อาจง่ายกว่าการเรียน KIIP แต่ถ้าใครยังไม่มั่นใจในภาษา KIIP ก็เป็นทางที่ดี เพราะช่วยเตรียมพื้นฐานให้แน่นก่อน ทั้งสองทางพาไปสู่เป้าหมายเดียวกัน คือ กุกจอกทวีทึก การได้สัญชาติเกาหลี อยากให้จำไว้อย่างหนึ่ง ไม่ต้องเป็นคนเกาหลีถึงจะเข้าใจเกาหลีได้ แค่ตั้งใจจริง ใจเปิด และสื่อสารได้พอ เขียนถึง สะใภ้เกาหลี บ้านสวนยองจู